Test อัตราเร่งนะครับ Civic FK ออกกลางนะครับ สูตร อาร์ท ท่อซิ่ง R1 Limited นะครับ ไทเทเนียมลองดู0ถึง100นะฮะ FK 1.5 Turbo นะฮะ ไส้กลางมีไส้พิเศษด้วยนะครับ ไม่ใช่เป็นปลายแป๊บเปล่าโล่งๆนะฮะ ขึ้นเร็วมากนะฮะ สนใจมาอาร์ท ท่อซิ่งได้ครับ กับอัตราเร่งอย่างนี้กับปลายท่อชุด R1 Limited ออกกลางนะครับ ไทเทเนียม FK 1.5 Turbo
Shiny hair. He asked me what the fuck. I said, I need your help. I told him that I'm lonely. He answered that I'm mad. Yo, please, my dear homie, find me a red girlfriend. Red girlfriend.